สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KOONV Channel ครับ วันนี้ก็จะเสนอตอนมาม่าอาข่าในคลิปที่ 1 เปิดตัวอัลบั้มในสไตล์ชาวเขา เพลงมาม่าอาข่า เพื่อสร้างผลงานให้ความสนุกสนานแก่เยาวชน โดยโครงการนี้จะจัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนครูเพลง ครูดนตรี และเยาวชนจนไปถึงชุมชนให้มีความสุขในอนาคตครับ นี่เป็นโครงการแรกของผมที่จะทำในครั้งนี้ และขอบคุณผู้สนับสนุนหลายท่านหลายรายการ ดังนั้นผมจึงขอท่านผู้ชมไปเป็นกำลังใจและก็ติดตามผมด้วยนะครับในอนาคตข้างหน้า ขอเชิญเข้าสู่มาม่าอาข่าเลยครับ
ษณา เขากินมาม่าดูท่าทางอร่อย หมูสับต้มยำกุ้งใหม่ มีที่บนดอย จะกินอร่อยต้องลงดอยไปซื้อหา
โยคือยา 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 โยคือยา
โยคือยา แปลว่าอร่อย อยากให้มีมาม่าที่บนดอย กินให้อร่อยที่บ้านอาข่า ถ้ามีไฟฟ้า ไม่ต้องไปหาต้มกัน
โอเค เรียบร้อย ถ่ายรูปไหม